สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนช่างทุกคนนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะฮะที่มีปัญหานะครับเวลาใช้ UnlockTool นะครับทีนี้เวลาเราจะสั่งแฟลชฝั่งปลดล็อกนะครับมีปัญหาเรื่องจอฟ้านะครับเนาะมีปัญหาเรื่องจอฟ้าแล้วก็เครื่อง คอมของเราก็ restart เลยนะครับ แนวทางการแก้ปัญหานะฮะเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูกันนะจอฟ้ายังไงนะฮะบางท่านยังไม่เคยเจอนะฮะเดี๋ยวผมจะปิดเครื่องก่อนนะ อ่ะทีนี้แล้วก็ไปที่เมนูนะฮะกรณีเราจะสั่ง boot device นะฮะสั่ง boot device โอเคสั่งเลยนะทีนี้ก็ บวกลบค้างสิบสายนะครับ อ่ะทุกเครื่องจะเป็นอย่างนี้นะฮะขึ้นจอฟ้านะฮะจอน้ำเงินอย่างนี้ นะครับทีนี้คอมก็จะ restart นะครับ ในการแก้ปัญหานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวรอคอม reboot สักครู่ครับ เบื้องต้นนะให้เราติดตั้ง driver ก่อนนะครับหากท่านไหนยังไม่เคยติดตั้งนะติดตั้ง driver ก่อนนะครับ อ่ะให้เราติดตั้งชุดนี้นะให้เราไปที่ config นะครับ ไปที่ config นะแล้วก็ ไปเลือกที่ download UnlockTool driver นะครับ download UnlockTool driver นะ download UnlockTool driver นะครับอ่ะ พอเราโหลดเสร็จแล้วนะฮะพอเราโหลดเสร็จแล้วเราจะได้มาอย่างนี้ อ่ะเราจะได้มามาแบบนี้นะฮะเราจะได้มาแบบนี้นะ ทีนี้เราก็ติดตั้งเลยครับเราติดตั้งเสร็จนะฮะก็ให้เราไปตรงนี้ ไปที่ libusb win สามสิบสอง นะฮะแล้วก็เราใช้คำสั่งตัวนี้ remove all class filter นะฮะ remove all class filter หรือไปตรงนี้ก็ได้ filter wizard นะครับ สั่งตรงนี้ remove all device filter นะฮะสั่งตัวนี้เนาะ สั่งตัวนี้นะ next โอเค ลบให้หมดนะฮะลบให้หมดเลยอ่ะทีนี้เราไปที่ install ใหม่รอบหนึ่งข้างบนนะฮะ อ่ะโอเคนี่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วอ่ะทีนี้เราก็มาเปิด UnlockTool ใหม่รอบหนึ่ง อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะไปที่ UnlockTool ใหม่เนาะแล้วก็ไปที่ MediaTek ใหม่นะฮะเพราะปัญหาอยู่ที่ MediaTek นี่แหละสั่ง boot device รอบหนึ่ง อ่ะจะลองดูใหม่ สั่ง boot device นะฮะ กดบวกลบค้างเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ อ่ะสังเกตนะ อันนี้มัน detect เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้มัน detect เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ อ่ะไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาแล้ว แต่อันนี้มันเจอปัญหา อ่า reading partition info นะฮะ มันสั่ง อ่า read ข้อมูลของ partition ไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องไปอัปเดตเฟิร์มแวร์นะ ต้องอัปเดต driver ไม่ใช่อัปเดตเฟิร์มแวร์ อัปเดต driver นะครับ ปัญหานี้นะครับ ต้องไปอัปเดต อัปเดต driver เดี๋ยวแก้ให้เลยนะ ใครไปที่ device manager นะฮะ ไปตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็ให้เราอัปเดตนะฮะ คลิกขวานะ เลือกไปอัปเดตนะครับ แล้วก็เลือกด้านล่างนะฮะ เลือกล่างอีก ไปไปเลือกเป็น MediaTek ยู เอส บี port นะฮะ กด next ถอดสายก่อนก็ได้นะครับ ถอดสายก่อน โอเค อ่ะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามา มาสั่ง boot device ใหม่นะฮะ แต่เดี๋ยวก็ไอ้ข้อความนี้จะไม่มีละ อ่ะ กดบวกลบค้างเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ ถ้ามันไม่ detect ให้ปิดให้เปิดเครื่องก่อนหนึ่งครั้ง อ่ะ นี่พอละ อืม อันนี้ก็บูตเรียบร้อยนะฮะ เจอข้อมูลเรียบร้อยของ อ่า มือถือของเรานะครับเนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละในส่วนของคลิปนี้นะครับ ในการแก้ปัญหา อ่า ขึ้นจอฟ้านะครับ แล้วก็แก้ปัญหาเรื่อง driver ของ อ่า MediaTek นะครับเนาะ อ่ะ ประมาณนี้คลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ